ใส่กะทิลงไปเลย ใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ แล้วก็สิใส่ผักขี้เหล็กลงไปเลยค่ะ เติมหางกะทิลงไปเลยค่ะ แล้วก็สิใส่แมงจีซอนลงไปเนาะค่ะ ซอนนี่เราคั่วไว้เรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ ใส่ลงไปเลย เราก็สิปรุงรสแล้วเนาะค่ะ รสดีกับผงนัวลงไปเลยค่ะ น้ำปลาจ้ะ น้ำปลากับปลาร้าจ้ะ ใส่นำกันไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราสิชิมมันก่อนเนาะค่ะ รสชาติได้บ่ เติมน้ำปลาอีกจักหน่อยค่ะ แล้วเราก็ใส่โหระพาเลยค่ะ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยกับเมนู
แกงขี้เหล็กใส่แมงจีซอนจ้า
แกงขี้เหล็กใส่แมงจีซอนเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกันครับพี่น้องเนาะ อี พี นี้ปิดไว้สักนิดพบกัน อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ